ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 เป็นวันหวยออกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะค่ะ คลิปนี้นุชมี มีดทั้งหมด 8 เล่มนะคะ มาให้ได้เลือกชมกันค่ะ เล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 เป็นโบวี่ตีผิวไฟความยาวของใบมีด 11.3 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.5 นิ้วนะคะ ค่ะเล่มนี้ราคา 950 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 2 นะคะ ความยาวของใบมีด 11.3 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ค่ะ เล่มที่ 2 ราคา 950 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 ค่ะ เล่มที่ 3 เป็นแลมโบตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีด 11.4 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ราคา 950 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ รับเคลม1ครั้งเท่านั้น ค่ะเล่มที่ 4 นะคะ เป็นโบวี่ตีผิวไฟเหมือนกันค่ะลูกค้า ความยาวของใบมีด 11.1 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.6 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ ลูกค้าเล่มนี้ราคา 980 บาทรวมส่งนะคะ แต่งสันหยักสวยงามมากค่ะลูกค้า เป็นโบวี่ปลายเฉียงแต่งสันหยักนะคะ สนใจเล่มนี้แคปหน้าจอแอดไลน์ดูได้เลยนะคะ ค่ะ เล่มที่ 4 ราคา 980 บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะ เล่มที่ 5 เป็นงานสั่งนะคะ พอดีช่างแกทำไป 2 เล่มค่ะลูกค้า เล่มนี้นุชก็เลยเอามา ขายให้ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นงานมีดพก ใบยาว 6 นิ้วค่ะลูกค้า ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.1 นิ้วค่ะ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ เล่มนี้ราคา 790 บาทรวมส่ง สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า ค่ะ เล่มนี้เป็นมาเชเต้ใบขัดขาวนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.1 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว 5.6 นิ้ว ค่ะ เล่มที่ 6 ราคา 980 บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ เป็น มีดแคมทรงเหน็บนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีด 12.5 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว 5.6 นิ้วนะคะ ลูกค้า สวยนะคะ เล่มใหญ่ น้ำหนักกำลังดีค่ะลูกค้า ไม่หนักมาก สันหนาแค่ 5.5 มิลเองนะคะเล่มนี้ ค่ะ ราคา 1,290 บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า ค่ะ เล่มที่ 8 นะคะ เป็น โบวี่ตีผิวไฟนะคะ สวยมากเล่มนี้ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 13.2 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ ค่ะสันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะคะเล่มนี้ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงดำความยาว 5.7 นิ้วนะคะลูกค้า งานจริงสวยมาก พิเศษราคาเพียง 1,290 บาทรวมส่ง 1,290 บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่ 8 มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า ค่ะสินค้าและเรามีประกันใบมีด 20 วันรับเคลมใบมีด 1 ครั้งเท่านั้น ค่ะรับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลย สวัสดีค่ะ